เนื่องจากลูกค้าต้องการระบบอพยพฉุกเฉิน ผมได้เตรียมอุปกรณ์ขึ้นมา เพื่อเพิ่ม solution ให้กับลูกค้า ระบบหลักๆที่ทางลูกค้าใช้งานก็จะประกอบไปด้วย VM 2000 Series RM 200M ที่เป็นรีโมทไมค์นะครับ อุปกรณ์เสริมที่ผมแนะนำก็จะเป็นการ์ด EV 200M มีหน่วยความจำ 128 เมกะบิตนะครับ หลักการใช้งานถ้าเราประกาศทั่วไป เลือกโซนประกาศ ตัวนี้มันจะได้สูงสุด 5 โซน ผมกดปุ่มนี้หมายความว่ามันจะเป็นกรุ๊ปทดสอบ 1 2 3 4 สวัสดีครับ แต่ถ้าผมเลือกเฉพาะโซนประกาศโซนเดียว ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ในหลักการของการอพยพฉุกเฉินแล้ว เราต้องใส่การ์ดตัวนี้เข้าไปนะครับตัวนี้ผมใช้ไฟล์ MP2 เขียนเสียงไว้เรียบร้อยแล้ว จะทำการทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับในระบบตัวนี้มันจะมีสล็อตการ์ดของตัว EV 200M เมื่อสักครู่นี้ fault มันโชว์อยู่ เพราะว่ามันมีบอร์ด circuit board แต่ไม่มีการ์ด พอผมใส่ไปปุ๊บ มันก็จะหายไปเป็น status ปกติ ในการเปิด background music ของตัวนี้ ถ้าเปิดเพลงเร่ง volume ตรงนี้ ตรงนี้ก็ volume ของแต่ละอุปกรณ์ ดัง แต่ตัวนี้ไม่เร่ง ก็จะไม่ดัง ถึงแม้ว่าเร่งแล้ว ถ้าโซนเราไม่เลือก ก็จะไม่ไปที่ปลายทางนะครับ นี่คือการปรับเลเวลแต่ละโซนที่ปลายทาง เลือกโซนได้ all zone ก็ได้ อันนี้ก็คือในการแบบเปิด background music ถ้าเกิดการอพยพฉุกเฉินจริงๆ กดปุ่มเดียวนะครับ เราประกาศไปก่อน เราจะเลือกประกาศปกติไปก่อน แต่ถ้าแบบว่าเราต้องอพยพแล้วจริงๆ กดปุ่มแดงปุ่มเดียวเลย
ท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษโปรดทราบ ขณะนี้ได้เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้น กรุณาอย่าตื่นตระหนกและใช้บันไดหนีไฟที่ใกล้ท่านที่สุดเพื่อออกจากอาคาร โปรดปฏิบัติตามคำแนะนำและห้ามใช้ลิฟต์โดยเด็ดขาด
Ladies and gentlemen, your attention please. There is an emergency in the building.
เราไม่สามารถปิด
Please evacuate by the nearest exit staircase and obey instructions given by the fire wardens.
ได้ status คือตอ นนี้มันจะบายพาสทุกอย่าง นะครับ โชว์ Emergency แต่ถ้ากลับ สู่สภาวะ
Remember, do not use the lifts.
ปกติแล้ว
Thank you.
ต้องมารีเซ็ตที่ตัวนี้นะครับ ก็จะกลับสู่สภาวะปกติ เครื่องก็จะ shutdown ไป แล้วเราก็จะมาเปิดเครื่องใหม่ กลับมาประกาศได้ปกติเหมือนเดิม ขอบคุณครับ